ผมพูด
พี่ออนขอบคุณค่ะ
ผมเล่นมุกจะกลับ
เอาไปฝาก ของฝากจากพี่ออนลูกพี่ลูกน้อง
จะนอนแล้วจะไปอาบน้ำผมเล่นมุกตลก
เอาไปฝากแม่นุชกล่องหนึ่ง
มันไม่ฮากัน
ได้ค่ะ
พอเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำจากนี้แล้วจะไปอุ้มนะพอพูดคำว่าอุ้มเนี่ยมันหัวเราะกันน้ำตาไหลน้
ได้ค่ะ พี่ออนฝากไปให้พี่ออนทำเองนะคะ บอกชื่อเลยค่ะพี่ออน
สวัสดิ์พรมีกรอบจ้ะ
ำตาไหลกันนะ10
อยู่ปากน้ำค่ะ
กว่าคนน่ะ
เดี๋ยวสั่งทางไลน์แล้วก็เบอร์เธอเบอร์โทรได้ตรงนี้นะเบอร์เธอ
มัน ไอ้กุ๊กไก่แปลว่า ผมอ่ะ
พี่นะคะ
จะโดนเมีย
เดี๋ยวพวกไก่ขึ้นไว้ให้นะคะ รับประกันความอร่อยจริงๆนะ
พอ เหมือนกับมุกมันฮากัน
สดสดใหม่ๆกรอบๆนะคะ แล้วก็หวานน้อยด้วยหวานกลมกล่อมกำลังดีไม่แห้งไม่แฉะรับประกันนะครูไก่รับประกันจริง
มันบอกแล้วจะไปนอน
ๆนะคะ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่เนาะพี่ออนเนาะสั่งกันมาได้นะคะ ถ้าใครสนใจ วันนี้ก็ฉลองอีกแล้วนะพี่ ฉลองกันจนเนี้ย ฉลองทุกวัน คืนนี้ก็ วิสกี้จากญี่ปุ่น เปิดอีกแล้ว
E cognome
นี่จ้ะ
Ricca. Ah, ใช่ใช่ใช่
ทุกวันเลย ทุกวันเลย
ไม่เมาเลย
ดื่มน้อยๆนะพี่เอ้ย ตับเติบพังหมด
ไม่เมา
ดื่มไวน์
ใช่ใช่
อยู่นู่นค่ะ ลุงมิกบอกรู้จักนะคะ ยี่ห้อนี้ของญี่ปุ่น
L'ho sentito nominare.
เขาดังนะ
คนละญี่ปุ่นของญี่ปุ่นแท้
วันนี้มีอะไรกินบ้างจ๊ะ
เต็มต้นเลยหนู
หมูสะเต๊ะ หมูย่าง หมูกระทะ อะไรนะ อะไรนะ
ก็ลอยไปเรื่อย
แล้วก็ลอยมาเรื่อยๆเฮียเป็นพนักงานย่างเหรอคะ
เปล่าไอ้คนย่างมันอยู่ข้างในหมดเลย
อ๋อกลัวไหมใช่ไหม
เออ
หมูกระทะจ้ะ
ไม่รู้
มานี่มานี่
3 หรือ 5 โลอย่างประมาณน่ะ3 4 5 โลอ่ะ
<laughs> ลูกชิ้นอุ้ยกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ จ๋า
ดีนะแหละไม่ซื้อมา
ไม่เป็นไรคุณน้านั่งเลย ลุงมิกยังไม่กิน ลุงมิกยังไม่กินนะนั่งเลยจ้านั่งเลยนั่งเลย
เขาบอกทำไมของเยอะแยะพี่ใครกินยังไม่กิน
กับข้าวเพียบเลยวันนี้ พี่เราเริ่มแล้ว
จะเอาตะเกียบไปไหน
ผมไปให้เมียผมแล้ว
เอาแล้วจะเอาอะไรย่าง
นี่ไง
อืม
ตะเกียบมันอันเล็กกว่าอันนี้
ต่างประเทศ เขาไม่ใช้ตะเกียบเนี่ยอิตาลีเขาต้องใช้อย่างนี้คีบ
เขาใช้อันนี้นะ ที่บ้านหนูใช้ตะเกียบจ้ะ
อืมใช่
จริงๆ
เอาตะเกียบพลิกแป๊บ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 
แต่เขาบอกเขาให้เมียเขาไปแล้ว
ให้เมียใช้
แล้วมัน
รอของใหม่รอของใหม่
ไม่มันซื้อมาเยอะนะตะเกียบ
รอของใหม่รอของใหม่
เนี่ยพนักงานย่างหมูคนนี้เป็นใครอ่ะไม่รู้จักเลยอ่ะ
ไม่
ใครอ่ะพี่ยักษ์
มันลืมมันจะไปซื้อใหม่
เพื่อนพี่โอครับ
อ๋อ
ตอนทำงานด้วยกันครับ
อ๋อ เพราะตอนที่พี่ก่อนเข้าไปนอนไม่เห็นออกมาถึงได้เห็น
มาทีหลัง
เพิ่งมาครับผม
อ๋อ เพราะยังมีกลุ่มหนึ่งข้างหลังโน้นยังมีนะ
ไม่ได้เสียมันสุด
เอ้าลบแป้งออกทำไมอ่ะ เมื่อกี้ดูดีหล่อมากเลยน้อง
นี่ลง YouTube เนี่ย ให้หมาเอาไปเปล่า
ยังไม่เกลี้ยงเลยฝั่งเนี้ยเกลี่ยให้เกลี้ยงเลย เออ
แต่บอกกึกครั้งแรก
อะไร
ใช่ใช่ใช่
เจี๊ยบมาชิมเอาแก้วมา
เนี่ย on the rock เมา
ล็อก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 
นะ
on the rock
เมา
เป็นไงขอชิมมั่งเลย
อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นิดเดียวเอ้าทำไมล่ะ ไม่ยังไม่รู้รสอีกเหรอเฮ้ยนิดนึงนิดนึงนี่
จะล่อหมดแก้วเลยไม่รู้รส
แต่ว่าก็เอาน้ำ
อร่อย
อ่ะ
อร่อยจริง
ของคนไม่ดื่มมาขมเหรอ
ดูหน้าตามันนี่บอกอร่อยดูหน้าตา
ๆร้าน
ตามะพร้าวนั่นน่ะนั่นไม่ต้องทิ่มตาหรอก
ผสมกันไม่ได้นะ
เดี๋ยว มันกินเพียวๆหรือต้องผสมแบบเมืองไทย
È
มะพร้าวน่ะฟันออกเขาจะเพิ่ง
เอา
come pulito, asciutto, è buono
ตาบอด ฟันแม่งนี่ แหละ
อร่อยเหรอ
questo whisky.
ฟันออกเลยเหี้ยไปเออจะทิ่มเอา
Questo è buono.
ระวังตับพี่เด้อ
Io appoggio.
พนักงานแจกอาวุธค่ะ พร้อมนะคะ
แหมพนักงานอะไรคะ
พนักงานแม่ครัวด้วยนะคะวันนี้เป็นแม่ครัวไม่มีใครหนูไม่ได้ช่วย
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เพราะหนูแอบไปงีบ
เนี่ย
กินยัง
เหล้าเยอะนี่เป็นเหล้าของญี่ปุ่นแบบนำระวังเลยนะอร่อยแต่แรง
อร่อยไหม
แรงแน่กินเนี้ย
มัน
มันคล้ายๆกับ Red Label จอนนี่
ไม่ที่บอกอะไรคอเหล้ากินแล้วรู้อะ
ก่อนเรากินแล้วก็จะรู้
ไก่
ว่าอันไหนดีไม่จะชอบแบบไหนรสชาติเป็นยังไง
ไอ้ที่ไก่โป้ง
พี่แมททำไมพูดออกสื่อกับหนูอย่างเงี้ย
เฮ้ยเว้ย
มันเรียกหนูขี้ไก่โป้ได้ไง
นั่นแหละ
โอ้ครับ
คนนักชอบกินนะเนาะขอเราเขาจะรู้อ่ะ
พวกชอบอบายมุข
จะรู้ว่าอันไหนรสเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงก็รู้หมด
นี่นะก็ไม่ดื่ม
ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้
บ้านเราไม่ดื่มกันหลายคนไม่ดื่มเราก็สนุกได้เนาะ พี่ยักษ์คะ ไหนเมื่อคืนพูดอะไรกับพวกเรานะ
อุ๊ก
อุ้ยแดดมึงมา
อาเฮียจังเอ็กซ์อาเฮียจะไปอุ๊ก
บอกเลยว่าถ้าวันนี้ไปอุ้มก่อนโดน
เออ
วันนี้โดนแน่
เมื่อคืนบอกน้องๆไปอู้กันเราไม่รู้เรื่องเลยอะไรพูดอะไรกันวะ
ถ้าจากวันนี้ไปอุกนะโดน
คาใจกันทั้งคืน อุ๊ก อุ๊กแปลว่าอะไรพี่ออนอุ๊กแปลว่าอะไรคะ
ใจจริงๆเว้ย
นอนค่ะ
ภาษาจีน
จ้ะนอนจ้ะ
เมื่อคืนคาใจกันทั้งโต๊ะ พี่ยักษ์จีนแถบไหนคะอุ๊ก
จีนแต้จิ๋ว
เกียบอยู่นี่มีค่ะ
คณะนาหาเฮ
ไก่อ่ะไก่อ่ะ ไก่อ่ะ
โน่นน่ะ
ตัวก็ใหญ่มองไม่เห็นไก่ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่นะ
ตัดกำลังนะ
พี่สาวเหรอ
เกียบด้านไหนด้านไหนไก่ป้าทำร้ายหลานแล้ว
จิ้มตายโชว์
อะไรจิ้มตา
เอีย
บอกแล้วมั้งบอก
ไม่เป็นไรตายไม่บอกแล้วหน้าเล่นใหม่
ให้ตานี้บอกตาหน้าเล่นใหม่บอก
วิ่งที่ป่า
ดีเซนดีเซนนี่ดีเซน
ไม่ร้อนเครื่องอยู่
มูมาเพื่อบ้านเราเนาะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เราต้องไปตัดต่อ
ไม่ออกเลยนะไปมุมมันเอาลงคลิปหมดนะ
เอาโอ่งดินก
พี่รถนี่มันคืออะไรอ่ะ
กินปลาเปล่า
ปลาชีสข้างในเป็นไส้ชีส
อ๋อ
ชีสแล้วก็มีไข่กุ้ง
กินแล้วนี่ไง
มันคืออาวุธชีวภาพมันนะไก่
จริงเหรอมันเป็นยังไง
คืออย่ากัดเข้าไปเลยอ่ะ
ระเบิดเหรออ๋อต้องรอให้มันเย็นก่อนใช่ไหม
ใช่
รู้ คอยจะกำลังจะม้วนนี่
ซื้อมาแล้ว
เฮ้ยมันดึงๆมากเลยอ่ะ ระเบิดใช่ไหมพี่ห้ามกัดใช่ไหมอุ้ย
มันละอุ
แค่จิ้มอ่ะมันทะลักเลยอ่ะ
อ๋อน้ำ
มีเป็นชีสเป็นอะไร
ไว้เทสได้
ร้อนนะระวังร้อน
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อย
เฮ้ยอร่อย
ผมไปกินเรื่อยเลยเวลาไปกินชาบู
Sì, ma fuori che c'è?
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกินข้าว
Tipo polpette di pesce.
บอกใครให้เองกินเลยดิให้ใครกินสิเองกิน
อะไรนะ
È un po' dolcina, però.
อร่อย
Dai, dai.
อร่อยนะเฮียคะจัดไปเปิดเพลง dance dance
ไอ้ดีเจดีเจเพลงแดนซ์ตุ๊บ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 
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump. Brinca. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you Jump. Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump. Brinca. Ahí para allá. Brinca. Let me see you jump. Brinca. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.
เส้นจะยึด
8
รอก่อน
6 5 4 3
2 1
ใครเนี่ย
จับไว้จับไว้
ใครเนี่ย
ไม่รู้หมาใครอ่ะ
ตู้เปล่าไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมาคนอื่น
หมาคน
มันหนีมา มานี่มานี่มานี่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 
กัดไปดิมันก็สู้ดินะ
นี่มันกัดกระชากแบบไม่ได้หรอก Reggimi.
ตกใจมันตกใจพี่ตกใจ